ที่ไหน
ห้องนอนเราเอง
วันนี้เป็นคนนี้หรอสัตว์
หาพวกนายหมายถึงอะไร
เต๋าจับ
หาจับอะไรยานะ โอ้ยอีเฮียกูบอกว่ายังไง
เต๋าไปปิดไฟ
หัดทำไมต้องปิดไฟ
โอเค อะไรเปียก
เออสงสัยน้ำเราเอง
แบบนี้ก็ดีสิเข้าง่ายดี
หาเข้าอะไร
ๆลื่นดีนะ
โอ้ยเดี๋ยวจับอะไรของนายเราเจ็บ ทำเบาๆนะเรากลัว โอ้ยโดยรีดน้ำไปทั้งคืนเลย เหนียวตัวไปหมดแล้ว รีบออกไปดีกว่า
เอาแล้วซีนไปไหน
จะไปถามถึงมันทำไม ดี
ก็กูอยากถาม
แล้วซาอีกที่มันหายไป ทำไมเชอรี่ถึงพูดแบบนั้น
หายไปไหนมาซีน
ก็พวกนาย ฉันแค่ไม่สบายนิดหน่อย
ก็พวกนายอะไรซินบอกมาเดี๋ยวนี้
เขาอยู่กับพวกเราทั้งคืน
อะไรนะเต๋าอีซินอีแรดเราเตะอีซินออกกลุ่มกันเถอะ
อีก10 วินาทีจะเปิดเผยสิ่งที่สุ่มได้